โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝาก VP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ คลิปแรก 3 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของฤดูกาลทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มที่เวลา 6 โมงครึ่งนะครับไปดูอิปสวิชทาวน์น้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับอิปสวิชเนี่ยอุ่นเครื่องมา 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดชนะนีดมา 1-0 นะครับแนวรุกก็มีโอมาฮัตชินสัน มาคัตฮาเนสเลียมดีลับนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลอุ่นมา 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ เกมล่าสุดเสมอลาสปามาสมา 0-0 แต่ว่าแกนหลักน่าจะมาจากชุดที่ถล่มเซบีย่าในวันเดียวกันนะครับ ตัวหลักๆก็ลิซงเบเกอร์เกมรับฟันไดตรงกลางแมสซิสเตอร์โซบอสไลน์นะครับแนวรุกซาร่าลุยดีอาร์ตเดียโกโชต้านะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไปปี 2002 นู่นเลยครับลิเวอร์พูลเอาชนะไปกลับในบ้าน 5-0 เกมเยือน 6-0 นะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อเยอะมากนะครับอิปสวิชเนี่ยเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาในรอบ 20 กว่าปีนะครับเอาง่ายๆเพียงแต่ว่าขึ้นมาในฐานะรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพแต่มาเจอลิเวอร์พูลที่แม้ว่าจะยังไม่ได้ใครเข้ามาเพิ่มนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการประเดิมนัดแรกของอาร์เนอร์สล็อตในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับยังชอบไปที่ลิเวอร์พูลครับพี่เจนมองว่าเหนือกว่าเยอะนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลลิเวอร์พูลจะบุกไปยิงขาดถึง 2 ประตูแน่ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 3 ทุ่มไปดูเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับไบรตันเอเวอร์ตันอุ่นเครื่องมา 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดเสมอโรม่ามา 1-1 นะครับนาธานเพเทอร์สันยังเจ็บการหลักๆก็บุลายดูคูเร่แจ็คแฮร์ริสันเดอะไวท์แม็กนิวนะครับกองหน้าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินโดยมีเบโต้เป็นตัวสอดแทรกในขณะที่ไบรตันฟอร์มอุ่นเครื่องดีมากนะครับชนะ 4 นัดรวดเกมล่าสุดถล่มบียาร์เรอัลมา 4-0 นะครับฮูลิโอเอนซีโซเอวานเฟอร์กูสันซอลลี่มาร์ตยังเจ็บแต่ว่าแกนหลักก็เหมือนเดิมนะครับเจมส์มิลเนอร์3แนวรุกก็คารุมิโตมะเจาเปโดดานนี่เวลเบกเอดิงกาก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ 1-1 ไปกลับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากคือพี่เจยังชอบไปที่ไบรตันมากกว่านะครับคือมองว่าไบรตันทรงเกมดูเข้าระบบดูน่าสนใจกว่าเอเวอร์ตันครับไบรตันปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะฟอร์มอุ่นเครื่องดีด้วยเชียร์ไบรตันนะครับ ปิดท้ายที่3ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับไปดูนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอน้องใหม่หน้าเก่าอย่างเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลเนี่ยอุ่นเครื่องมา 7 นัดชนะ 5 แพ้ 2 เกมล่าสุดเบียดชนะแบรดมา 1-0 นะครับสเวนบอตแมนลุยส์มิลลี่คาร์ลอนวิลสันยังเจ็บทีนี้เนี่ยตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับฟาเบียนแชร์ตรงกลางบูโน่กีมาไลโจเอลลิงตันมีพวกแอนโทนีกอร์ดอนนะครับมีมิเกลอามิรอนอเล็กซานเดอร์อีซักหรือไม่ก็จาคอบเมอร์ฟี่เป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันอุ่นมา 7 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเสมอเกตาเฟ่มา 0-0 นะครับ3แนวรุกก็น่าจะเป็นเบนเบเรตันดีอาร์สโจอาริโบแล้วก็อดัมอาร์มสตรองนะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนเจอกัน 4 นัดเลยนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในบอลถ้วยปรากฏว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเอาชนะหมดเลยทั้ง 4 เกมครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านในลีกนี่ 4-0 เลยนะครับ คู่นี้ก่อนเกมเขามองนิวคาสเซิลเป็นต่อแน่ พี่เจดูแล้วไม่น่าคิดเยอะนะครับนิวคาสเซิลดีกว่าเซาแธมป์ตันเยอะครับ การันตีแน่ๆ 1 ประตูยังไงก็ชนะครับ ไปลุ้นประตูที่ 2 เชียร์นิวคาสเซิลนะครับ สรุป 3 คู่คลิปแรกที่จะชอบไปที่ลิเวอร์พูลไบรตันและนิวคาสเซิลครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย